ชายคนหนึ่งเริ่มต้นชีวิตด้วยการทำงานในโรงงานฟอกหนัง และต่อมาได้ทำงานส่งของให้ร้านค้าต่างๆ ในเมือง รวมถึงร้านน้ำหอมชื่อดังแห่งหนึ่ง ที่นั่นเขาได้ค้นพบโลกแห่งกลิ่นหอมที่เขาหลงไหล และยังพบว่าตัวเองมีพรสวรรค์ในการรับรู้และสร้างสรรค์กลิ่นที่เหนือกว่าคนทั่วไป เขาแสดงความสามารถในการปรุงน้ำหอม โดยการพัฒนาสูตรจากกลิ่นที่มีอยู่ จนเจ้าของร้านเห็นแวว และรับเขาเป็นศิษย์วันหนึ่งเขาเริ่มสงสัยว่ากลิ่นจากสิ่งมีชีวิตสามารถนำมาสกัดเป็นน้ำหอมได้หรือไม่ เขาเริ่มต้นทดลองจากสัตว์เลี้ยง แต่ผลลัพธ์ไม่เป็นที่น่าพอใจ จึงออกเดินทางเพื่อตามหากลิ่นที่สมบูรณ์แบบ จนวันหนึ่ง เขาได้สัมผัสกลิ่นจากหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งทำให้เขาหมกมุ่นกับความคิดที่จะเก็บรักษากลิ่นนี้เอาไว้ เขาเริ่มทดลองวิธีการใหม่ๆ ซึ่งมีความซับซ้อนและเต็มไปด้วยจริยธรรมที่น่ากังขา เขาใช้กระบวนการเฉพาะบางอย่าง เพื่อดูดซับกลิ่นจากสิ่งมีชีวิต และพยายามสกัดออกมา ให้กลายเป็นหัวน้ำหอมที่สมบูรณ์แบบ แม้เขาจะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง แต่เขาก็ยังไม่พอใจ และดำเนินการทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนผู้คนในเมืองเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย และในที่สุดหลักฐานต่างๆ ก็เริ่มเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขา